เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้ได้เลือกซื้อกันอีกแล้วครับคันนี้ Honda Jazz ครับสวยๆอย่างนี้ ขายกันถูกๆที่ 68,000 บาทเท่านั้นเองแจ๊สปี 05 น้ำมันล้วนๆครับ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นเจี๊ยบ ภายในสะอาดเบาะผ้าเดิม เดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่ขาดสีสันสวยเงางาม อาจจะมีริ้วรอยกันบ้างครับตัวสีโดยรวมแล้วก็ยังสวยตามนี้ครับ พร้อมกับแม็กสวยๆ1ชุด ยางดอกหนาๆปี 20 ใช้ได้ยาวหลายปีครับ ดอกยังหนาเลย เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีพฤษภา66ครับ ภาษีพฤษภา66 ภาษีขาดนะครับ ก็ไปต่อตอนโอนได้ครับ เล่มเอกสารชุดโอนเจ้าของมีให้ครบเลย ก็ขายกันตามสภาพนี้ครับ ขายตัดเงินสดที่ 68,000 บาทเท่านั้นเอง สนใจไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีครับ แม็กสวยยางดอกหนา ภายในยังสภาพดีสะอาดเบาะไม่ขาดไม่ขาดไม่โทรมเกียร์ธรรมดา ห้องโดยสารสะอาดครับ นุ่มๆฟูๆเลยทีเดียว สนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ